เมนูคุมอาหารแบบประหยัดวันนี้เราจะทำต้มยำปลานิลกับไข่เจียวหมูสับแบบเจียวในหม้อทอดค่ะ ตอนแรกเราให้ร้านเขาหั่นชิ้นปลานิลมาให้แล้วนะคะ แต่ว่าเราคิดว่ามันอาจจะกินยากเกินไปหน่อยสำหรับการจัดเซตก็เลยเอามาแล่ออกเอาแต่เนื้อค่ะ แต่ว่าตัวโครงกับเนื้อที่เหลือเนี่ยเราก็จะต้มเอาไว้นะ เพื่อที่เดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นป่นปลาน้ำพริกปลาทีหลังอะค่ะ แล้วก็เริ่มจากตั้งหม้อใส่เครื่องต้มยำลงไปก่อนเลย ขั้นตอนนี้เราปรุงรสแค่เกลือไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้มตัวโครงก่อน พอน้ำเดือดรอบแรกเราก็เอาตัว ก้างปลาที่มีเนื้อติดอะค่ะลงไปต้มก่อน พอสุกแล้วเราก็ตักเก็บมาไว้ก่อนนะคะ ตักน้ำเผื่อมาไว้ด้วยนิดนึงนะ เผื่อตอนเราทำป่นจะได้มีน้ำต้มปลาใส่จะได้กลมกล่อมมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็เอาเนื้อปลาที่เราแล่เอาไว้นะคะ ลงไปต้มต่อได้เลย น้ำจะกลมกล่อมมากเพราะเราต้มโครงปลามาก่อนแล้ว พอดีว่ามันมีไข่ที่แตกอยู่อะค่ะ ก็เลยเอามาทำไข่เจียวซะก่อนเลยวันนี้ เราจะทำไข่เจียวหมูสับนะคะ ทำในหม้อทอด ซึ่งหมูสับเนี่ยเราจะใช้หมูสับปรุงรสที่เรา ใช้เหลือจากตอนที่เราทำพวกพริกหยวกยัดไส้อะไรแบบนี้ไปอะนะคะ ผสมไข่เสร็จแล้วเราก็เอากระทงกระดาษนะคะ ใส่ลงไปในหม้อทอดค่ะ แล้วก็เทไข่ตามลงไปนะคะ กระทงกระดาษอันนี้มันเป็นกระทงแบบพวกอบบราวนี่ขนมเค้กอะไรพวกนี้นะคะ เราซื้อมานานแล้วมันเหลืออยู่ก็เลยเอามาใช้ด้วย เอาใส่หม้อทอดแล้วตั้งไฟ 180 องศา เราตั้งเวลาไว้ประมาณแบบ 15-18 นาทีประมาณนี้นะคะ ลองเช็คสุกดูอีกทีนึง ปลาสุกแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ จะแยกเอาแต่น้ำออกมาปรุงก่อนนะคะ จะได้ง่ายๆค่ะ เราจะเติมน้ำมะนาวลงไป ส่วนความเค็มเนี่ยเราใส่น้ำปลาแค่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้เกลือเป็นตัวที่ทำให้เค็มเป็นหลักค่ะ ส่วนความหวานเพื่อให้ความกลมกล่อมเนี่ยเราจะใช้น้ำตาลหล่อฮังกวยแทน ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ลองชิมรสดู ได้รสที่ชอบแล้วเราก็มาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ เมนูวันนี้ผักน้อยเลยขอเติมผักสลัดกับมะเขือเทศไว้ที่หลุมนี้กันแล้วกันค่ะ ไข่เจียวสุกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราหั่น4ชิ้นเสิร์ฟแบ่งกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูคุมอาหารวันนี้เดี๋ยวสรุปราคาไว้ให้ตอนท้ายคลิปนะ